ดับรถก่อน
สามเมาเบานะเมื่อกี้
ผมเห็นอยู่พี่หมาวิ่งชน
หลบไม่ทันนะ
หมาวิ่งชนผมเห็นอยู่ หมาวิ่งใส่ล้อหน้ารถพี่แกนะครับ
Así que dale pum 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 pum, le fuego a mi sazón, son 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 son. Yo empiezo con mi bom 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 bom. Quiero tu golpe, dame duro. Tú me llamas, vamos pa' tu casa.
ดับเครื่องกันพี่ ดับรถก่อน
สามเมาเบานะเมื่อกี้
ผมเห็นอยู่พี่หมาวิ่งชน
หลบไม่ทันนะ
หมาวิ่งชนผมเห็นอยู่ หมาวิ่งใส่ล้อหน้ารถพี่แกนะครับเมื่อกี้หมาวิ่งชนล้อหน้ารถพี่อะ
ครับ
ผมเห็นอยู่ผมขี่มาข้างหลังเลย
มาตัดหน้าเหรอ
ฮะ
มาตัดหน้าเหรอ
หมาวิ่งชนล้อเลย
หมาชนครับ
ไม่ใช่ตัดนะมันวิ่งมาชนเลย
แล้วหมาไปไหนล่ะ
ไปนู่นแล้วเข้าไปนู่นแล้ว โอ้โชคดีพี่ไม่เป็นไรมากดีที่ไม่มีรถพอดี10 ล้อมันอยู่ข้างหลัง
มาไม่เร็วเมื่อกี้หมาชนหมาเมื่อกี้ มาไม่เร็วเท่าไหร่
มันวิ่งมาจากนู่นแล้วมันก็ใส่ล้อหน้าพี่เลย
ผมเบรกแล้วผมเบรก
ผมก็ยังว่าอยู่หมาตัวนี้มันวิ่งมาทำไมวะ
ชะลอแล้วเมื่อกี้
ขี่ได้ไหมเลยพี่ ไม่เป็นไรมาก
สตาร์ทติดป่ะ สตาร์ทติดขี่ได้ไหม
ถ้าพี่ใส่หมวกคงไม่เป็นอะไรนะดีพี่ไม่ใส่หมวกมา ลองสตาร์ทดูพี่สตาร์ทติดหรือเปล่า โอเคครับพี่โชคดีครับ
ไม่ขี่
โอ้หมาวิ่งชนนะครับถ้าไม่ชนแกก็มีโอกาสใส่ผมนะเนี่ย